เพราะฉะนั้นในบทนี้ครับเราจึงสนใจกันว่าแล้วคราวนี้หลังจากที่เราได้ทำการสืบค้นข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ต ข้อมูลกองโตที่อยู่ตรงหน้าของเรา เราจะทำการวิเคราะห์นะครับข้อมูลต่างๆเหล่านั้นได้อย่างไร แล้วก็สังเคราะห์นะครับข้อมูลเหล่านั้นกลับมาสร้างเป็นองค์ความรู้ใหม่ได้อย่างไรครับ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในอินเทอร์เน็ตวันนี้ก็คือความถูกต้องของข้อมูล ความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้นเราเองจะต้องทำการประเมินนะครับความถูกต้องของข้อมูลชุดนั้นก่อน แล้วจะนำไปสู่เรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆที่คุณอ่านมา แล้วก็สังเคราะห์สร้างองค์ความรู้ต่างๆขึ้นมาครับ ดังนั้นครับในบทนี้นะครับเราจะทำการศึกษาครับในเรื่องของกระบวนการครับในการทำการประเมินวิเคราะห์ แล้วก็สังเคราะห์ข้อมูลสารสนเทศครับ ในหัวข้อต่อไปครับอาจารย์จะพูดถึงว่านะครับ ขั้นตอนของการประเมินข้อมูลสารสนเทศทำอย่างไร หลังจากนั้นครับเรานำข้อมูลที่เราได้มาจะเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์นะครับเพื่อแยกแยะองค์ความรู้ต่างๆออกมานะครับและสังเคราะห์นะครับองค์ความรู้ต่างๆเหล่านั้นเข้าร่วมกันเป็นองค์ความรู้ตัวใหม่ขึ้นมานะครับ ขอนักศึกษาลองติดตามชมนะครับเนื้อหาในบทนี้ทั้งหมด องค์ประกอบแรกหรือขั้นตอนแรกของการศึกษาจัดการองค์ความรู้ทางสารสนเทศนะครับก็คือหนึ่งครับเราจะต้องทำการประเมินสารสารสนเทศก่อนนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับข้อมูลที่เราได้มาจากอินเทอร์เน็ตนั้นสิ่งแรกครับสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือทำการประเมินสารสนเทศก่อนครับ ในขั้นตอนนี้ครับเป็นการทำการประเมินว่าข้อมูลที่คุณได้รับมานั้นตรงกับความต้องการของเราหรือไม่ครับ หลังจากนั้นครับในขั้นตอนการประเมินเองเราต้องทำการวัดความน่าเชื่อถือของข้อมูลครับว่า ที่มาของข้อมูลต่างๆเหล่านั้นน่าน่าเชื่อถือเพียงใดนะครับและสุดท้ายครับเราต้องวัดระดับของเนื้อหาครับว่าเนื้อหาที่เราได้มานั้นมีความยาก มีความเข้าใจยากลึกซึ้งหรือเป็นเพียงองค์ความรู้ผิวเผินกับองค์ความรู้ที่เราสนใจนะครับหลังจากนั้นครับหลังจากที่เราประเมินสารสนเทศเสร็จแล้วครับเราจะต้องทำการวิเคราะห์สารสนเทศครับเพราะว่า แหล่งความรู้ที่เราได้มาหลายๆแหล่งนั้นครับแต่ละองค์ความรู้นั้นมันมีความถูกต้องหรือความน่าเชื่อถือที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าสู่กระบวนการนะครับรับรู้ตัวสารสนเทศชุดนั้นนะครับและทำการแยกแยะเนื้อหาต่างๆออกมาว่าแต่ละองค์ความรู้เหล่านั้นของเรานะครับเป็นองค์ความรู้แบบไหนนะครับและเราจะนำองค์ความรู้นั้นไปใช้ต่ออย่างไร เมื่อเราทำการวิเคราะห์สารสนเทศเสร็จเรียบร้อยครับสุดท้ายเราจะต้องเข้าสู่กระบวนการของการวิเคราะห์สารสนเทศนะครับโดยนำองค์ความรู้ต่างๆที่เราแยกแยะมาก่อนหน้าทำการจัดกลุ่มเนื้อหาเป็นกลุ่มๆหลังจากนั้นครับเราทำการสร้างโครงสร้างของเอกสารหรือคอนเทนต์ของเรานะครับแล้วนำไปสู่กระบวนการทบทวนและก็ปรับปรุงเนื้อหาเหล่านั้นให้ได้องค์ความรู้ใหม่หรือเนื้อหาใหม่ที่มันมีความครบถ้วนแล้วก็ถูกต้องแล้วก็ถูกตรงกับความต้องการของเรามากที่สุด ขั้นตอนของการประเมินสารสนเทศนะครับ เป็นขั้นตอนที่สำคัญอันดับแรกครับ องค์ความรู้ของเราที่เราทำการศึกษานั้นจะเชื่อถือได้หรือไม่ก็ตามนะครับ ขึ้นอยู่ในขั้นตอนนี้นะครับ ขั้นตอนของการประเมินสารสนเทศนั้นนะครับ จะประกอบไปด้วยสอง keyword หลักก็คือเรื่องของการคัดเลือกสารสนเทศนะครับ และนะครับเราต้องการนะครับ การสืบค้นที่มีการคุณค่าและน่าเชื่อถือทางวิชาการ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะทำอย่างไรล่ะที่เราสามารถที่จะสืบค้นนะครับข้อมูลต่างๆเหล่านั้นออกมาแล้วสรรสร้างองค์ความรู้ใหม่ที่น่าเชื่อถือนะครับ อันดับแรกครับเราต้องเข้าสู่กระบวนการคัดเลือกสารสนเทศก่อนว่า เราจะต้องทำการคัดเลือกนะครับแหล่งข้อมูลหรือแหล่งความรู้ต่างๆเหล่านั้นนะครับ ที่เราคิดว่ามันตรงกับความต้องการของเรา และมีประโยชน์แล้วก็ถูกต้องและน่าเชื่อถือมากที่สุดนะครับ โดยอันดับแรกครับ เราจะต้องทำการพิจารณาแหล่งข้อมูลก่อนครับ ว่าแหล่งข้อมูลต่างๆเหล่านั้นมาจากไหน แหล่งแหล่งข้อมูลเหล่านั้นน่าเชื่อถือน่าเชื่อถือได้แค่ไหนนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเราอยู่ในองค์กรของการเรียนรู้ครับในมหาวิทยาลัยนะครับ แหล่งหนึ่งที่แหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือที่สุดของเราก็คือห้องสมุดนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าในห้องสมุดนั้นนะครับ จะมีทีมบรรณารักษ์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการจัดการความรู้ต่างๆครับ เขาสามารถที่จะคัดเลือกสรรหรือไปเลือกสื่อการเรียนรู้ต่างๆ หนังสือต่างๆ องค์ความรู้ต่างๆ มาบรรจุรวมกันไว้ในห้องสมุด หลังจากนั้นครับเราสามารถไปสืบค้นข้อมูลต่างๆ เหล่านั้นเขาได้เข้ามาใช้ในการที่จะประกอบการศึกษาได้นะครับ แต่อีกนั่นในวันนี้ครับโลกใบนี้พัฒนากว้างขึ้นครับ เทคโนโลยีสารสนเทศหรืออินเทอร์เน็ตนะครับ เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่นำพาเอาองค์ความรู้ต่างๆ เข้ามาหาเราได้ง่ายยิ่งขึ้น แต่สิ่งที่เป็นปัญหาต่อมาก็คือว่า แล้วเราจะเชื่อองค์ความรู้ต่างๆ ในอินเทอร์เน็ตได้อย่างไรนะครับ เพราะว่าองค์ความรู้ต่างๆ เหล่านั้นอาจจะเป็นองค์ความรู้ที่ไม่ถูกต้องไม่น่าเชื่อถือหรือร้ายซ้ำร้ายที่สุดก็คือให้ความรู้แบบผิดๆนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องจำเลยครับ ก็คือในส่วนของการประเมินองค์ความรู้สารสนเทศก็คือว่านะครับ ข้อมูลสารสนเทศต่างๆนะครับ ที่ไม่ตรงกับความต้องการที่ล้าสมัยหรือที่ไม่มีความน่าเชื่อถือนั้นในทางวิชาการนะครับ เราไม่ควรอย่างยิ่งที่จะนำมาใช้นะครับ ในการที่จะประกอบในการสรรสร้างองค์ความรู้ของเรานะครับ เพราะมันจะทำให้องค์ความรู้ของเรานั้นไม่มีคุณค่าไปด้วยนะครับ ในทางกลับกันนะครับ ถ้าหากว่าเราเลือกนะครับเอ่อหรือประเมินองค์ความรู้ต่างๆ ได้อย่างถูกต้องและมีน่าเชื่อถือแล้วนะครับ มันจะมาเป็นส่วนช่วยส่งเสริมให้ข้อมูลสารสนเทศของเราที่จะนำเสนอนั้น มีคุณค่าและก็สามารถนำประยุกต์ใช้ได้อย่างเหมาะสมครับ หลักการในการประเมินสารสนเทศนะครับ มีหลักการไม่ยากครับ ก็คือว่าหนึ่งครับ เราจะต้องประเมินความต้องการของเราก่อนว่ามันตรงกับสารสนเทศต่างๆที่เราได้มาหรือไม่นะครับ หลังจากนั้นครับเราจะต้องทำการตรวจสอบต่อครับว่าแล้วเรื่องอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ อาจจะต้องแยกกลุ่มของข้อมูลครับว่าอะไรเกี่ยวข้องโดยตรง อะไรเกี่ยวข้องระดับกลางหรือระดับน้อยนะครับ แล้วเรานะครับทำการเลือกนะครับเรื่องต่างๆที่ตรงกับที่เราต้องการไว้ด้วยกัน แล้วก็ตัดสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปนะครับ หลังจากนั้นครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงล่ะครับว่าแล้วข้อมูลต่างๆเหล่านั้นมันเหมาะกับเราหรือไม่ แน่นอนครับ กลับไปที่ทักษะการเรียนรู้ระดับหนึ่งของเราก็คือการอ่านครับ เราจะต้องทำการอ่านข้อมูลสารสนเทศเราสืบค้นมาให้ได้ก่อนนะครับคำถามคือเราจะอ่านอะไรล่ะครับ อ่านให้หมดทุกอย่างหรือมีหลักการอ่านอะไรไหมครับ หลักการในการอ่านข้อมูลสารสนเทศก็คือว่านะครับ ในองค์ประกอบหนึ่งอย่างครับ ถ้าหากคุณเริ่มอ่านแต่หน้าแรกจนถึงหน้าสุดท้าย ผมเชื่อว่าก็คงต้องใช้เวลานานในการที่จะทำการสรุปว่า องค์ข้อองค์ความรู้เหล่านั้นนะครับ เหมาะกับคุณหรือไม่ วิธีการอ่านครับก็คือเราจะเริ่มอ่านตั้งแต่หน้าปกครับ ดูชื่อเรื่องนะครับ ดูชื่อหนังสือหรือดูชื่อองค์ความรู้ต่างๆที่เราสนใจ หลังจากนั้นครับ ลองอ่านคำนำครับ เพราะคำนำตัวนั้นครับ จะเป็นกล่าวสรุปโดยย่อของหนังสือทั้งเล่มครับว่าหนังสือเล่มนี้คืออะไร มีอะไรอยู่ภายในบ้างนะครับ หลังจากนั้นครับตามไปอ่านในสารบัญ ซึ่งในสารบัญนั้นครับก็จะมีหัวข้อย่อยต่างๆ ที่เป็นการอธิบายได้ว่าหนังสือทั้งฉบับหรือข้อมูลทั้งฉบับเนี่ยจะประกอบไปด้วยอะไรนะครับ และ หรือสแกนอ่านอ่านเป็นการอ่านลักษณะของ scanning ก็คืออ่านทุกอย่างอย่างเร็ว สแกนรูปสแกนตารางต่างๆอย่างเร็ว เพื่อจะทำการได้เรียนรู้ว่าสื่อข้อมูลสารสนเทศนั้นตรงกับที่เราต้องการหรือไม่นะครับในทางกลับกันครับ ถ้าหากคุณต้องการศึกษาข้อมูลทางวิชาการอย่างเช่นในระดับการศึกษาปริญญาตรีโทเอก คุณต้องการองค์ความรู้ใหม่ๆ หนังสือไม่ได้พอครับ คุณจะต้องทำการศึกษาจากผลงานรายงานการวิจัยครับ ซึ่งรายงานการวิจัยนี้จะ เป็นแหล่งความรู้ที่สมัยใหม่และทันสมัยมากกว่า โดยคุณเองสามารถที่จะทำการศึกษาจากหัวข้องานวิจัย abstract หรือบทคัดย่อ แล้วก็สแกนรายละเอียด detail ต่างๆได้นะครับ เพื่อให้ได้มาซึ่งองค์ความรู้ที่ทันสมัยที่สุด หรือถูกต้องที่สุดและตรงกับความต้องการของคุณมากที่สุด